ล้อแม็กพร้อมยาง AT สวย roll bar เหล็กของแท้ต้องมิตซูบิชิสวยเรียบดำเงา และที่สำคัญคือ แพง <laughs> ภายในหรูหราเบาะหนังลุยน้ำได้สบาย ไม่เปียกแน่นอนตอนเราเข้าสู่JEveโนหนึ่งกลับมาแล้วกับไททันนี่ยกสูงของเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เราขายดีนะสำหรับตัว 4 ประตูยกสูงนะคะ เพราะว่าพีฟเนี่ยยังมีชุดแต่งของศูนย์เนี่ยมูลค่า 40,000 บาทให้อยู่นะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าถ้าไม่ใช่ชุดแต่งศูนย์มีอะไรมาให้บ้าง มาค่ะมาจากด้านหน้านะคะ เรามีตัวอักษรมิตซูบิชินะคะ ที่มีทั้งสีโครเมียมสีดำและสีแดงให้ลูกค้าเลือก อย่างคันนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนสี เพราะว่าลูกค้าเลือกมาเป็นสีแดง แล้วช่างก็ดันไปติดสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลอกทิ้ง เรามันคนรวยๆอยู่แล้ว ลอกไปทิ้งไป ถัดมาค่ะ เดี๋ยวคันนี้เราจะใส่เป็นอะไรนะครอบดำไปให้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ไม่เหลือโครเมียมเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ มาต่อที่ด้านข้าง ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ล้อเนี่ยเราให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันคือลายอะไร แต่ช่างมันข้ามจากล้อไปก่อน ไปที่ยางก่อน ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยสังเกตดูดีๆ ทุกคนจะเห็นว่ายางมันใหญ่ว่ะแก ยางมันมีความใหญ่ จริงๆ สมัยก่อนเนี่ยพี่จะชอบเชียร์ลูกค้าเป็นยาง all terrain ใช่ไหม แต่ตอนนี้มาใหม่ อันนี้คือตัวใหม่ อันนี้ RT RT เนี่ยเขาจะอยู่ เอาน้องคนนี้เขาไปเก็บเด็กกำลังพูดดีๆอยู่ ชอบมา shot feel RT เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางระหว่าง AT กับ MT เพราะฉะนั้นเขาจะมีความที่ใหญ่กว่า AT แต่จะไม่ใหญ่เท่ากับ Mud Terrain นะคะ เห็นไหมปุ่มเขาใหญ่มาก ช่วงนี้น้ำท่วมนะ ต้องเอาใหญ่ๆไว้ก่อนนะ น้องมิว แล้วก็เรามีคิ้วล้อมาให้ คิ้วล้อตัวนี้แหละ ที่มาจากศูนย์ ดูงานดิแก หมุดหมดทำมาเป็นสีดีมากเลย สีดำมาเลยนะ เห็นปะแต่ถามว่าสวยไหม สวยไหม
สวย
ไม่พี่สวยไหม
สวยค่ะ
ไม่แล้วเราอะสวยไหมเอาความมั่นใจจากไหนมาใส่แว่น
สวยที่สุด
เอาไหนบอกเขาหน่อยดิ
<laughs> กันแส
เอากันแสง
ง
อ่ะโอเค อ่ะถัดมาด้านข้างค่ะ นี่กันสาดของศูนย์นะคะ ติดมาให้เลย อันนี้คือของศูนย์นะ และด้านข้างที่เป็นกาบประตูนะคะ กันกระแทกประตูนั่นเอง มาต่อด้านหลังค่ะ นี่เลยค่ะ roll bar ของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหม roll bar ไม่จบนะ มีอะไรอีกน้องมิว คิดสิ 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 น้องมิวตอบ เอาเร็วๆเขารออยู่
เดี๋ยวมีข้างหน้าอีก
เอาข้างหลังก่อน ก่อนไปข้างหน้า
เอา ก็โลบา
ไป <laughs> มา ทุกคนมาดูนี่ liner ค่ะ liner ศูนย์ liner ที่มาจากโรงงานเห็นป่ะลูกค้าไม่ต้องไปตัดขอบเลยเขามี liner ฝังมาให้แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยคือสวยมากๆเลยเพราะเขาทำสปอยเลอร์ฝาท้ายมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แถมมีนี่เลยกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือมีกล้องมองหลังมาแล้ว เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องซื้อรถราคาล้านกว่าเพื่อเอากล้องมองหลังแล้วโรงงานเขาจัดมาให้เขาจัดเต็มมาอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วรุ่นนี้เป็นภายในเป็นเบาะหนังด้วยใช่ไหมน้องมิว
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
938,000 บาทค่ะ
เอ้ยสีขาว
อ๋อ 948,000 บาทค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็ออกรถ 39,000 บาทค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> มัวซัวมากเลยมิวโอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้พีฟด้วยนะคะแล้วใครชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมโทรหาเราสองคนใครโทรหาน้องมิวแล้วคุยไม่รู้เรื่องก็โทรหาJEveโนหนึ่งได้เลยวันนี้เราสองคนไปละบ๊ายบาย